ภรรยาคนที่เจ็ดของประธาน ตอนที่แปดไม่ยึดติดกับสิ่งเล็กน้อย โต๊ะลายหินอ่อนเต็มไปด้วยอาหารเช้ามากมาย ทันใดนั้นในใจของผลิตก็พลันรู้สึกเจ็บปวด เมื่อครั้งที่อยู่บ้านตระกูลเจริญมาเธอไม่เคยได้ร่วมทานอาหารเช้ากับครอบครัวเลยสักครั้ง ใช่ว่าไม่มีโอกาส เพียงแต่เธอไม่มีคุณสมบัติพอ เมื่อครั้งที่เธอเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นตอนอายุเก้าขวบ พวกเขาทำเหมือนเธอไม่มีตัวตน ไม่เคยเรียกเธอทานอาหารเช้าด้วยกัน และเธอก็ไม่น่าด้านพอที่จะเข้าไปร่วมโต๊ะด้วย ถึงเธอจะยังเด็กแต่เธอก็ไม่สนใจแม้ว่าจะหิวมากแค่ไหนก็ตาม จนกระทั่งหลายปีต่อมาโรคกระเพาะขั้นรุนแรงก็เข้ารุมเร้าเธอ เมื่อนั้นเธอก็ตระหนักได้ว่า ถึงจะโกรธแค้นคนอื่นไปมันก็แค่เป็นการทำร้ายตัวเอง อย่างไรเสียเธอก็ไม่มีวันถูกรัก ทั้งหมดเป็นผลทำให้เยือกเย็นขึ้นตั้งแต่นั้นมา คุณนายท่านเห็นเธอนิ่งไปจึงเอ่ยถาม ทำไมไม่ทานล่ะ ไม่ถูกปากหรือ อ่า ไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เธอรีบหยิบช้อนเงินขึ้นมาตักโจ๊กเข้าปาก โอ้ วันนี้เธอสองคนต้องกลับไปบ้านของผลิตใช่ไหม เดี๋ยวแม่ให้แม่บ้านเตรียมของขวัญให้ ผมไม่ว่าง ประยุทธ์ปฏิเสธอย่างเย็นชา คุณท่านเวทขมวดคิ้ว ไม่ว่าง แกจะให้เธอกลับบ้านไปคนเดียวงั้นเหรอ แค่กลับบ้านคนเดียวมันจะมีอะไรครับ นี่มันเป็นการแต่งงานครั้งที่เจ็ดแล้ว อย่าทำให้มันเป็นทางการเหมือนผมเพิ่งแต่งงานครั้งแรกหน่อยเลย แกพูดอย่างนี้ได้ยังไง ถึงมันจะเป็นครั้งที่เจ็ดของแก แต่นี่มันคือการแต่งงานครั้งแรกของเธอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ครอบครัวของฉันไม่ได้ยึดติดกับสิ่งเล็กน้อยพวกนี้ ดังนั้นเราไม่ต้องกลับไปก็ได้ค่ะ อันที่จริงฉันเองก็ต้องไปทำงานด้วย ผลิตขัดจังหวะคุณแม่สามีของเธอ เธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พูดไปมันเหมาะสมหรือไม่ ตระกูลทรัพย์สารที่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยนั้นจะรับได้ไหม กับที่มีลูกสะใภ้ออกไปทำงานนอกบ้าน เธอคิดว่าอาจจะต้องปรึกษากับประยุทธ์ในเรื่องนี้ก่อน เธอทำงานอะไรหรือจ๊ะ แม่สามีถามด้วยความสงสัย เป็นครูค่ะ ครูโรงเรียนมัธยม อา เป็นครูนี่เอง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอดูเป็นคนฉลาดเช่นนี้ ผลิตยิ้มอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว คุณแม่ชมเกินไปแล้วค่ะ โรงเรียนอยู่ที่ไหน เดี๋ยวทานเสร็จแล้วให้เจ้าประยุทธ์ไปส่งนะ ไม่ใช่ทางผ่าน คุณนายท่านจ้องหน้าเขา เธอยังไม่ได้บอกเลย แกรู้ได้ยังไงว่านั่นไม่ใช่ทางผ่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่ใช่ทางผ่านครับ ผลิตหันมองไปมา อย่ารบกวนเขาเลยค่ะ ฉันไปรถบัสก็สะดวก รถบัส คุณนายท่านอ้าปากค้างอย่างตกใจ จะให้ลูกสะใภ้ของตระกูลทรัพย์สารเดินทางด้วยรถบัสได้ยังไง อย่ากังวลเลยจ้ะ ถ้าเขาไม่ไปส่งเธอฉันจะจัดคนขับรถไปรับส่งเธอเอง ไม่ค่ะ อย่าเลย ผลิตรีบส่ายหน้าปฏิเสธ ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ มันจะดีกว่าที่ฉันเป็นคนธรรมดา แต่ว่า คุณท่านเวทเยขึ้นขัด เอาน่า ลูกสะใภ้มีความคิดของเธอเอง อย่าไปขัดเธอเลย หลังอาหารเช้า ผลิตและประยุทธ์ออกจากบ้านไปทีละคน ประยุทธ์ที่เดินนำไปก่อนทันใดนั้นก็หันกลับมาพูดกับหญิงสาวด้านหลัง หลังจากที่ผมออกไปแล้วสิบนาทีคุณค่อยออกมา ผมไม่ชอบถูกตามติดเหมือนเงาแบบนี้ อีกาบินเหนือศีรษะของผลิต เธอเอ่ยถาม ทำไมคะ เพราะฉันแต่งงานแล้วแต่ก็ยังออกไปทำงานข้างนอก นั่นคือเหตุผลที่คุณไม่สบอารมณ์งั้นเหรอคะ ผึก ประยุทธ์หัวเราะเยาะ ช่างเป็นผู้หญิงที่ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสียจริง เขาจ้องมองเข้าไปในดวงตาเธอ และเน้นคำพูดกับเธอทีละคำ จำเอาไว้ เพียงแค่คุณไม่ได้ไปหาชู้อยู่ข้างนอก คุณจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับผม ตอนที่เก้านินทา พระอาทิตย์ลาลับกลับสู่ภูเขาเปล่งแสงแดดอ่อนนุ่มนวลประกายอบอุ่น หลังจากผลิตเลิกงานแล้วเธอก็กลับไปที่บ้านของแม่สามี ไม่มีใครอยู่ในห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ เธอตรงขึ้นไปชั้นบน เปิดประตูห้องนอนของประยุทธ์และเดินตรงไปที่ห้องลับของเธอ เดินไปครึ่งทางก็หยุด สายตาเหลือบไปทางฝั่งขวาแล้วก็พูดไม่ออก ประยุทธ์ส่งให้คนมาเปลี่ยนเตียงจริงๆ เมื่อวานนี้เป็นเตียงสีขาวกับผ้าปูที่นอนสีดำ แต่วันนี้เตียงถูกเปลี่ยนเป็นสีดำกับผ้าปูที่นอนสีขาว เธอเดินไปรอบๆเตียงอยู่สามรอบ คิดจนหัวแทบระเบิด อย่างไรก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่แท้จริงว่า เพราะอะไร ทำให้ผู้ชายอย่างเขาเกลียดผู้หญิงได้มากมายขนาดนี้ ถึงแม้เธอจะไปสัมผัสที่นอนของเขา แต่แค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่หรือ จำเป็นไหมที่จะต้องเปลี่ยนเตียงด้วย ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะมีการหย่าร้างสูงเช่นนี้ ผลิตถอนหายใจยาวแล้วจึงหันกลับไปยังห้องนอนของเธอเพื่อเปลี่ยนชุดทำงาน เธอกลับลงไปข้างล่างอีกครั้ง มีคนหนึ่งนั่งบนโซฟาที่ห้องนั่งเล่นไปแล้ว คือปานีน้องสาวของประยุทธ์ เธอคิดว่าน้องสามีเป็นคนตรงไปตรงมา บางทีอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างจากปากของเธอ น้องปานีคะ เธอเรียกด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล น้องสามีที่กำลังเล่นโทรศัพท์มือถือรีบเงยหน้าขึ้นมาแล้วตอบรับเสียงหวาน คะพี่สะใภ้ คุณแม่ไปไหนเหรอคะ คุณแม่ไปที่ภูเขาหลวงค่ะ น้องสามีเอ่ยตอบ ไปสักการะพระพุทธองค์ที่ประทานลูกสะใภ้ที่ดีมาให้ค่ะ ผลิตยิ้มเอียงอาย เธอนั่งลงข้างๆแล้วมองไปรอบๆในเวลานี้ไม่มีใครอยู่บ้าน ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ ได้สิคะ ปัญหาอะไรคะ น้องสะใภ้ใช้คำพูดได้ดีเสียจริง ทำไมพี่ชายของคุณมักจะแต่งงานแล้วก็หย่าอยู่บ่อยครั้งเหรอคะ กา ปานีถอนหายใจ ทำไมพี่สะใภ้ทุกคนชอบเอาคำถามนี้มาถามฉันกันนะ ผลิตรู้สึกกระอักกระอ่วน ฉันไม่เคยบอกใครมาก่อน แต่เพราะคุณถามงั้นฉันจะบอกคุณเล็กน้อยแล้วกันค่ะ เพราะฉันชอบคุณ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วพูดแผ่วเบา ความจริงที่พี่ชายของฉันแต่งงานแล้วก็หย่า นั่นเพราะเขาเย็นชาเกินไป ไม่สนใจผู้หญิง อีกทั้งยังเรื่องมาก ถึงเขาจะมีเงื่อนไขสมบูรณ์แบบขนาดนั้นก็ยังเป็นเรื่องยากที่ผู้หญิงจะอยู่ด้วยได้ ตรงจุดนี้ผลิตเองก็เห็นด้วย คุณรู้ไหมคะ เขาไม่เคยปล่อยให้ผู้หญิงคนไหนอยู่ที่บ้านนี้เกินสามเดือนเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปเองหรือเขาพยายามที่จะบังคับให้ออกไป พี่สะใภ้คนที่สี่อยู่ที่นี่ได้สองเดือน จนเมื่อถึงเวลาที่เธอไป เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอมีชื่อว่าอะไร นั่นทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจมาก ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นคะ สมองเขาผิดปกติเหรอ สมองผิดปกติ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เขาเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอคะ ผลิตปิดปากด้วยความประหลาดใจ ถึงแม้จะคิดว่ามันต้องมีเหตุผล แต่ก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดค่ะ ความจริงแล้ว ปานี เธอนินทาลับหลังพี่ชายของเธองั้นเหรอ ทันใดนั้นเอง เสียงเย็นชาก็พลันดังขึ้นด้านหลังหญิงสาวทั้งสองคน ต่างตัวแข็งทื่อและตะลึง ผลิตรู้สึกว่าหัวใจเต้นสะดุด เธอไม่ใช่คนที่ชอบนินทา แต่ด้วยเพราะความสงสัยใคร่รู้จึงทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ปานีขยับเข้ามาใกล้เธอแล้วพูดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในพจนานุกรมของพี่ชายของฉัน มีสองคำที่ไม่ควรปรากฏขึ้นเลย นั่นคือ ทรยศ ฉันทรยศพี่ชายของฉันเพื่อคุณ ถ้าพี่ชายโกรธ ผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก พี่สะใภ้คะ นี่เป็นคำเตือนสำหรับคุณค่ะ สิ้นเสียงกระซิบก็วิ่งหนีไป